สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารการส่งออกข้าวนะคะ เพราะว่าในขณะนี้ก็จะเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ทางเราคนแชร์ข่าวก็เลยอยากจะนำเสนอข่าวสาร มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ มาแรงในเรื่องของการส่งออกข้าว แล้วก็กอบโกยเงินเป็นกอบเป็นกำได้ราคาข้าวสูงกันเลยทีเดียวนะคะ สิบ เดือนแรกของปีนี้นะคะ เวียดนามส่งออกข้าวมากกว่า ห้า ล้านตัน โกยรายได้กว่า แปดหมื่น ล้านบาท ทางด้านกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทของเวียดนามนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าเวียดนามกวาดรายได้กว่า สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณกว่า แปดหมื่น ล้านบาท จากการส่งออกข้าวนะคะ เกือบกว่า ห้าจุดสาม ล้านตัน ในช่วงของ สิบ เดือนแรกของปีนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในด้านของมูลค่านะคะ และลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ในด้านของปริมาณเมื่อเทียบกับรายปีซึ่งสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าภายในเดือนตุลาคมเดือนเดียวนะคะ เวียดนามส่งออกข้าวไปต่างประเทศ สามแสน ตัน สร้างรายได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสื่อท้องถิ่นเวียดนามรายงานว่าราคาส่งออกข้าวในเดือนตุลาคมเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากฝนที่ตกลงมาเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงตอนใต้ ซึ่งชะลอการเก็บเกี่ยวข้าว และทำให้ข้าวนะคะมีจำนวนจำกัด ราคาข้าวนะคะจึงขยับตัวสูงขึ้นทั้งนี้จีนมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์นะคะจัดเป็นตลาดส่งออกข้าวที่สำคัญของเวียดนาม โดยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนามนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าเวียดนามได้หันไปส่งออกข้าวคุณภาพสูง อาทิจาปอนิกา ข้าวหอม และข้าวเหนียวเพิ่มมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ทางเวียดนามกลับมาส่งออกข้าวตามปกติได้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากรัฐบาลห้ามส่งออกข้าวชั่วคราวนะคะในเดือนมีนาคม เพื่อรับประกันความมั่นคงทางอาหารของประเทศในขณะที่การเกิดแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จากข้อมูลของสมาคมอาหารเวียดนาม ชี้ว่าเวียดนามส่งออกข้าว หกจุดสาม ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำรายได้รวมกว่า สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เวียดนามจะสามารถทำยอดส่งออกข้าวปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดเจ็ด ล้านตันเห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงชาวนาคนไทยของเรานะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ราคาข้าวก็ค่อนข้างที่จะไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรชาวนาคนไทยทุกท่านนะคะ ขอให้ได้ราคาข้าวที่ดีขึ้นยิ่งไปนะคะ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ